ไปผับไปเดทนัดสาวนะครับ คลิปนี้มีคำตอบว่าคุณควรที่จะใส่น้ำหอมตัวไหนดี ให้เหมาะสมกับสถานการณ์แบบนี้นะครับ โดยเฉพาะคุณผู้ชายที่คิดว่า จะไปผับแล้วแหละ จะไปเจอกับสาวๆสักหน่อย ในคลิปนี้มีคำตอบครับ ไปดูกันครับ ขอพูดถึงเรื่องของเกณฑ์ก่อนนะครับว่าน้ำหอมประมาณไหนที่เหมาะสำหรับการไปเดทหรือการไปผับ สิ่งแรกเลยครับ ถ้าคุณจะไปผับนะครับ น้ำหอมที่คุณใช้ต้องฉุน เพราะในผับมันมีกลิ่นนู่นนี่นั่น คนเป็นร้อยคนที่กระจุกตัว แล้วก็แต่ละคนก็ใส่น้ำหอม น้ำหอมคุณต้องฉุน น้ำหอมคุณต้องกระจายดี ติดทนนานยังไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่ากระจายดีไว้ก่อน เพราะการกระจายดีเนี่ยมันจะไปสู้กับน้ำหอมคนอื่นได้นี่คือเกณฑ์แรกครับ เกณฑ์ที่2ครับ กลิ่นที่คุณใส่อ่ะ มันต้องเป็นกลิ่นเชิงแบบยั่วๆแหละ มันต้องเป็นกลิ่นที่แบบผู้ชายใส่ต้องไปยั่วผู้หญิง ผู้หญิงใส่ต้องยั่วผู้ชายยั่วให้เข้าหากัน ไอ้กลิ่นนั้นเนี่ย ถ้าพวกเรารู้ดีกลิ่นแบบประมาณแบบกุหลาบ กลิ่นประมาณแบบ black currant นี่ใช่กลิ่นที่เชิงที่แบบจะยั่วดึงดูดความสนใจของเพศตรงข้ามนะครับ แต่ ถ้าอ้างอิงแบบตามวิทยาศาสตร์ ตามงานวิจัย มีงานวิจัย 3 ชิ้นครับที่ผมไปอ่านมา แล้วก็เป็นงานวิจัยจากเยอรมันชิ้นหนึ่งจากฝรั่งเศส แล้วก็จากเกาหลีใต้ครับ 3 ชิ้นนี้ เขาบอกตรงกันว่ากลิ่นที่ผู้ชายใส่แล้วสามารถที่จะดึงดูดผู้หญิงได้มากที่สุดนะครับ จะมีทั้งหมดน่าจะประมาณสัก 5 กลิ่นครับ มีกลิ่นแรกคือวานิลา กลิ่นที่ 2 คือ sandalwood ครับ กลิ่นที่ 3 คือลาเวนเดอร์ กลิ่นที่ 4 คือ jasmine และกลิ่นที่ 5 คือ cinnamon ครับ นี่คือเกณฑ์ที่เราจะเอามาพูดกัน แล้วก็มาแนะนำน้ำหอมว่าตัวไหนที่จะเหมาะสำหรับ ผู้ชายแล้วกันในการไปผับในการนัดเดทนะครับ โดยที่ปกติเวลาใส่น้ำหอมอ่ะคุณจะฉีดที่จุดชีพจรตรงนี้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 อาจจะ 4 จุดนี้แล้วจบ แต่ผมรู้สึกว่าถ้าคุณจะไปผับ คุณอาจต้องเพิ่มครับ อาจต้องฉีดจุดนี้มาหน่อย ฉีดจุดนี้หน่อย ฉีดตรงนี้หน่อยที่บริเวณคอนะครับ ผมรู้สึกว่าวันที่คุณไปผับ ตะโกนใส่กัน เพลงก็ดังทั้งดีเจเล่นทั้งคอนเสิร์ต เวลาคุณเจอสาวๆชนแก้วเสร็จแล้วมันต้องถามชื่อ มันต้องถามไลน์ใช่ไหมครับ มันก็จะมีการกระซิบข้างหูหน่อยตรงนี้แหละครับจะเป็นจุดที่สำคัญในการใส่เข้าผับนะครับ นี่คือเทคนิค แล้วก็ไปดูกันครับ น้ำหอมโดยน้ำหอมที่ผมจะแนะนำวันนี้ผมจะแบ่งออกเป็น 4 ส่วนครับ ถ้าคุณลุคที่ดูเป็นผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่หน่อย กับอยากที่จะให้ลุคที่ดูเป็นเด็ก คุณจะใช้น้ำหอมแบบไหน และถ้าคุณอยากจะให้ทรงคุณอะเป็นแบบ bad bad เลย เป็นคนที่เข้าหาก่อน เป็นคนที่ขี้คุย ชอบเข้าไปชนแก้วกับสาวๆ ชอบเข้าไปชนแก้วกับคนที่หมายตาไว้ คุยก่อนนะครับ ทรง bad bad แบบนี้ หรือทรงแบบลุค ดูดีอะ look good แล้วกัน look good ที่แบบดูนิ่งๆ ดูเฉยๆ ดูเป็นแบบคนที่ไม่ค่อยเข้าหาใครก่อน รอ ตั้งรับครับ รอตั้งรับเพื่อที่จะให้เพศตรงข้ามดึงดูดสาวๆเข้ามา แล้วก็ค่อยให้น้ำหอมส่งกลิ่นไปนะครับ ให้เป็นการดึงดูดเพศตรงข้าม ใช้ตัวไหนบ้างครับ มาดูตัวแรกครับ ซึ่งจะเป็นตัวที่ทำให้ลุคคุณดูเป็นผู้ใหญ่ และทำให้ลุคคุณดู bad bad ครับ ตัวแรก ตัวแรกครับเป็นตัวพิมพ์นิยมเลยครับ เป็นตัวที่ผมคิดว่าจะเริ่มใช้น้ำหอมพวก counter brand นะตัวนี้หลายๆ คนมีติดที่บ้านไว้อยู่แล้วครับ Dior Sauvage EDP ครับสำหรับผมนะครับ เพราะผมรู้สึกว่าตัว EDP ขึ้นไปอ่ะมันมีความฉุนที่กระจายตัวแรง แล้วก็สามารถใช้ในสถานการณ์นั้นได้แบบเหมาะสม มันจะไปสู้กับน้ำหอมของคนอื่นได้ ตัวนี้คือตัวที่ผมบอกไปครับว่าเป็นหนึ่งในตัวแชมเปี้ยนที่ได้รับการโหวตจาก Fragrantica นะครับในปีที่แล้วแล้วก็ในปี 2021 และ 2022 อ่ะว่าโหวตว่าเป็นน้ำหอมที่ผู้ชายชอบมากที่สุด มวลมหาประชาชนโหวตแล้วว่าตัวนี้ดีที่สุด แต่ว่าตัวที่เขาโหวตเนี่ยจะเป็นตัวระดับความเข้มข้นที่เข้มข้นสุดเลยนะครับคือ Elixir หรือ Elixir แต่ผมว่าใน ความชอบของผมอ่ะผมไม่อยากให้มันเข้มข้นขนาดนั้น กลิ่น spice กลิ่นเครื่องเทศไม่อยากให้มันเครื่องเทศแรงๆ แต่อยากจะให้มีความหวานเข้ามาตัด ตัวนี้ครับมันเป็นเหมือนกับตัวที่ผมชอบเปรียบเทียบว่ามันเป็นเหมือนเป๊ปซี่ใส่เข้าไปปุ๊บมันมีความซ่า มันมีความเครื่องเทศมาตัด หลังจากเครื่องเทศตัดมันมีความหวานหวานขึ้นมาหน่อย แล้วกระจายตัวค่อนข้างดี ติดทนค่อนข้างนาน ลุคแบบจอห์นนี่เดปจอห์นนี่เดปที่คุณอาจจะบอกว่าลุคคุณอาจจะเป็นผู้ใหญ่ใช่ไหมแต่เป็นผู้ใหญ่ที่ยังเกเรอยู่ เป็นผู้ใหญ่ที่ยังชอบเที่ยวอยู่ แล้วก็จอห์นนี่เดปแม้ว่าเขาจะอายุเยอะแล้วนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าผู้ใหญ่ที่อายุ 20 ปลายปลายผู้ใหญ่ที่อายุ 30 40 ยังใส่มันได้แบบ ลุคเป็นผู้ใหญ่ที่ชอบเข้าผับ โดยตัวโน้ตของมันเนี่ยจริง ๆ แล้วที่เราทราบกันดีอยู่มันมีโน้ตที่บ่งบอกถึงความซ่า ทั้งตัวเบอร์กามอตนะครับ ทั้งตัวของตัว Sichuan pepper หรือว่าตัวฮัวเจียวที่ให้ความหม่าให้ความชา มันให้ความซ่าประมาณนั้น มันจะมีตัวของ ambroxan ครับ แล้วก็มันจะมีตัวของตัวดึงดูดเพศตรงข้ามที่ผมว่ามันคือตัวของวานิลา ตัวนี้จะมีตัววานิลาเป็น base ปิดท้ายนะครับ เพื่อที่จะให้มันส่งความอบอุ่น มันส่งความน่ากินให้กับเพศตรงข้ามให้กับสาวๆ เข้ามาหาคุณ นี่เลยเป็นตัวแรกที่ผมแนะนำครับ ไปดูตัวที่ 2 ครับ ตัวที่ 2 มันจะเป็นลุค bad แต่เป็นลุค bad ที่ดูวัยรุ่นมากกว่า จะเป็นตัวไหนเดี๋ยวไปดูครับ ตัวที่2นะครับจากบ้าน Versace นะครับชื่อมันชื่อว่า Blue Jeans นะครับมาเป็นขวดแบบพร้อมชนครับมาเป็นขวดแบบพร้อมเปิดออกครับ กลิ่นของมันแน่นอนว่ามันจะเป็นตัวที่จะบอกว่าคล้ายกับตัว Sauvage ก็ไม่ได้คล้ายเลยครับเพราะว่าตัว Sauvage เนี่ยมันมีความที่เป็นแบบ citrus มาแล้วก็ตัว Fresh Spicy ตัว Spicy เข้ามาตัดแบบตัดเร็วมากนี่คือตัวของ Sauvage แต่ตัวนี้เนี่ย citrus มาก่อนพอมาปุ๊บมันจะมีความอโรมามีความเขียวครับมีความ aromatic พอเข้ามาปุ๊บมันถึงจะมีความซ่าเข้ามามันจะดูทำให้คนที่ใช้อ่ะมันไม่ได้มีความที่ดู look ผู้ใหญ่มากกว่าถามว่ามี look bad ไหมตัวนี้แหละ look ที่มันดู bad bad คนที่แบบไปชนแก้วกับโต๊ะนั้นโต๊ะนี้แล้วกลิ่นที่มันจะกระจายไปติดกลิ่นซ่าๆที่มันจะไปชนมันจะเป็นเหมือนกับพวกสไปร์กลิ่นซ่าๆประมาณนั้นไม่ถึงขั้นแบบเป๊ปซี่ที่ซ่ามากๆนะครับมันจะมีกลิ่นของที่ผมรู้สึกว่าผู้หญิงน่าจะชอบอ่ะคือกลิ่นของมวลมหาดอกไม้ครับมีทั้งดอกไม้ขาวและดอกไม้หลากสีตัวที่ถือว่าเป็นโน้ตที่น่าจะเป็นตัวดึงดูด สาวๆนะครับเข้ามาคือ1คือตัวของวานิลา2คือตัวของ sandalwood นะครับที่ผมคิดว่ามันน่าจะมันตรงตามงานวิจัยที่เขาบอกว่ามันเป็นกลิ่นที่ดึงดูดสาวๆให้ชอบได้ไม่ยากตัวนี้เลยเป็นตัวที่2สำหรับคนที่เพิ่งทำงานใหม่ๆสำหรับนักศึกษามหาวิทยาลัยนะครับที่เพิ่งจะเริ่มเข้าผับ18 19 ปี20 ปีนี่เข้าผับได้20 ปีไปจนถึง25 ปีผมว่าตัวนี้น่าจะเหมาะมันไม่ได้ดูเป็นผู้ใหญ่มากแต่มันยังดูเป็น วัยรุ่นที่ชอบที่จะเข้าผับชอบที่จะคุยชอบที่จะเริ่มต้นที่จะเกเรนะครับ Versace Blue Jeans ครับไปดูฝั่งของคนดูดีมั้งครับคนดูดีที่พร้อมที่จะ ดูเป็นผู้ใหญ่พร้อมที่จะตั้งรับให้สาวๆเข้ามาหาครับตัวที่3ครับ ครับผมตัวที่3ที่ผมจะแนะนำนะครับสำหรับตัวคนที่อยากจะลุกเป็นผู้ใหญ่คนที่อยากจะเป็นลุกดูดีไม่ได้ไปชนแก้วกับโต๊ะอื่นมากอยากจะอยู่กับตัวเองตรงนี้แล้วก็รอให้สาวๆมาชนแก้วแล้วก็ตัวเองจะส่งกลิ่นไป ดึงดูดนะครับตัวนี้ครับเป็นตัว dupe ในตำนานนะครับเป็นตัว dupe ของ Creed Aventus ที่ราคาเป็นหมื่นแต่ว่าตัวนี้ราคาไม่เกินสัก 2,000 ครับ กลิ่นมันจะเป็นกลิ่นโทนแบบ ลดระดับลงมาจากความเป็น Dior Sauvage มันจะเป็นกลิ่นของ citrus มันจะเป็นถ้าจะนึกภาพของ Creed Aventus มันจะเป็นกลิ่นของพวกแบบ สับปะรดบวกด้วย Black Currant ซึ่งเป็นเบอร์รี่ที่ค่อนข้างดึงดูดเข้ามาหน่อยนะครับโน้ตที่จะทำให้ดึงดูดสาวๆ อีกอาจจะเป็นพวกแบบ rose ครับแล้วก็เป็นพวกวานิลาที่ตัวนี้มีนะครับผสมกันได้ค่อนข้างดีมันทำให้แบบความเป็น citrus เข้ามาก่อน แต่หลังจากนั้นเนี่ยตัวพวก middle note ตัว base note เนี่ยมันจะเป็นพวกกลิ่นดอกไม้ที่ยั่วยวน มันจะเป็นกลิ่นวานิลาที่มันดูน่ากินครับ ตัวนี้ราคาไม่แพง ตัวนี้ราคา ไม่เกิน 2,000อ่ะ แต่การที่ไม่เกิน 2,000นี่คุณได้ขวดแบบ 100 ml นะครับ แล้วก็ผมคิดว่าคุณสามารถใช้ได้แบบครึ่งปีอ่ะไม่น่าจะหมด แต่คุณไปผับทุกวัน คุณฉีดทุกวันก็ไม่หมดครับ แล้วก็เป็นลุคที่ผมรู้สึกว่ามันไปเทียบเคียงกับน้ำหอมที่เป็น niche brand น้ำหอมที่ค่อนข้างที่จะเซเลบหลายคน ใช้ แล้วก็ใช้ได้แบบ ก๊อปได้แบบเหมือน 90%ขึ้นไปอ่ะดีครับดีเป็นตัวที่กลิ่นติดได้ค่อนข้างนานประมาณหนึ่งสมมติว่าคุณไปผับสัก3 ทุ่ม จะเลิกสักตี 1ตี 2ผมคิดว่ากลิ่นตัวนี้ยังอยู่นะครับ แล้วมันยังมีความฟุ้งกระจายที่ไม่ได้ทำลายล้างมากเกินไป นี่เลยเป็นตัวที่ผมจะแนะนำสำหรับผู้ชายที่ลุคดูดีหน่อย แล้วก็ดูเป็นผู้ใหญ่ ไปดูอีกตัวหนึ่งครับตัวที่ 5 ที่ผมคิดว่าถ้าใครไม่ชอบกลิ่นแบบพวก citrus ไม่ชอบกลิ่นที่เป็นแบบกลิ่นสดชื่นอ่ะมันจะมีตัวเลือกอื่นอีกไหมไม่อยากใช้แบบ ความสดชื่นในตอนที่เอาไปผับอ่ะอยากจะได้เป็นกลิ่นเนียนๆเป็นกลิ่นที่ นวลๆน่ากินน่ากินอย่างเดียวมีครับ ผมจะแนะนำอีกตัวหนึ่งครับ ไปดูตัวที่ 4 ครับ ตัวที่ 4 ครับ Jean Paul Le Male นะครับ ตัดความเปรี้ยวตัดความแบบ citrus ออกไปเลยตัวนี้จะให้อารมณ์แบบ aromatic อะ aromatic ที่มันดูแบบ ขรึมๆมันดูแบบเป็นผู้ใหญ่ที่ มันดูแบบเป็นผู้ใหญ่ที่อยู่นิ่งๆขรึมๆรอให้สาวๆเข้ามา มันดูเป็นคนที่ดูอบอุ่นนะครับ มันมีตัวโน้ตที่ชวนอบอุ่น ชวนกาง barrier ไปโอบล้อมสาวๆ มันมีกลิ่นแบบ aromatic เช่น พวกลาเวนเดอร์ครับ เช่นกลิ่นเย็นๆของมิ้นท์นะครับ cardamom เช่นกลิ่นแบบ cinnamon นี่ตัวดึงดูดสาวๆ เช่นกลิ่นแบบพวกวานิลานะครับสองตัวนี้ก็เอาอยู่แล้วครับ ยังมีsandalwood มันมีกลิ่น 3 ตัวที่เป็นกลิ่นที่ในงานวิจัยเขาบอกว่าเป็นกลิ่นดึงดูด สาวๆให้เข้ามาตัวนี้ครับมันจะมีทั้ง3กลิ่นนั้นเลยแล้วก็ผมรู้สึกว่าตัวนี้โคตรเหมาะในการใส่ไปกลางคืนน่ะแม้ว่าคุณจะบอกว่าเอ้ยไม่ต้องการที่จะใส่ไปผับไม่ต้องการที่จะไปสู้กับกลิ่นของคนอื่นมากๆตัวนี้มันก็เหมาะสำหรับการใส่ไปเดทครับไปเดท ร้านกลางคืนดูหรูๆไปเดทในโรงแรมตัวนี้เหมาะอยู่ครับในห้องแอร์ไม่ได้แบบมีพลังทำลายที่รุนแรงมากนะครับกลิ่นมันเป็นประมาณแบบ ออกไปทางกลางบนกลางบน ชอบอยู่ครับชอบในความที่มันเป็น aromatic แล้วก็เป็นน้ำหอมที่มีความเฉพาะค่อนข้างมากๆนะครับสำหรับตัว Jean Paul Le Male ตัวนี้ครับ ไปดูตัวสุดท้ายถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะ look good แต่อยากจะดูเป็น วัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยไม่อยากจะดูเป็นผู้ใหญ่เพราะว่าไอ้2ตัวทั้งตัว Le Male แล้วก็ทั้งตัวของ Club de Nuit Armaf นะครับจะเป็นตัวที่ look ดูเป็นผู้ใหญ่แต่ว่ามีความเป็นผู้ใหญ่ที่ look good ครับไปดูตัวที่เด็กกว่านี้ครับไปดูตัวที่5สำหรับคลิปนี้ครับ ตัวที่5นะครับผมเพิ่งค้นพบผมอาจจะมีแค่ตัวแพ็กเกจที่เป็น vial นะครับคือขวดเล็กแต่ผมคิดว่ามีโอกาสมากๆที่ผมจะซื้อเป็นขวดใหญ่แล้วก็เป็นตัวที่ผมเคยได้รีวิวไปแล้วนะครับตัวนี้มาจากบ้านของไทยเองครับ Lab Parfumo ครับชื่อว่า Vanilla Club ผมเคยบอกว่าถ้าสมมติว่าตั้งชื่อน้ำหอมอ่ะให้เป็นชื่อตัวโน้ตไปเลย ผมจะมีความตั้งความหวังว่าในแต่ละลายของน้ำหอมเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นแบบ linear มันจะเป็นกลิ่นที่โดดเด่นไปทางกลิ่นนั้นอย่างเดียวผมยกตัวอย่างโดยที่ชื่อว่า Vanilla Club เนี่ยผมจะคาดหวังว่ากลิ่นวานิลามันต้องตะโกนใส่หน้าผมมันต้องวานิลามันต้องตะโกนประมาณนั้นครับในการรีวิว ตัวน้ำหอมของบ้าน Lab Parfumo นะครับ มันจะมี4จาก11 ตัวที่ผมชอบแต่ว่าตัวที่ตั้งชื่อแบบเอาชื่อตัวโน้ตมาตั้งชื่อแล้วมันมีกลิ่นแบบตะโกนใส่อ่ะ มีแค่ตัว Vanilla Club ครับเป็นตัวที่ผมชอบแล้วก็ผมคิดว่าอยากจะแนะนำอยากจะส่งต่อให้คนอื่นด้วย ดูตัว มันเป็นเหมือนไพ่นะครับมันเป็นเหมือนการ์ดที่จะบอกว่ามันเป็นตัวโน้ตผมรู้สึกว่านี่คือความละเอียดละออของ Lab Parfumo แล้วก็ออกแบบค่อนข้างสวยมันเป็นมินิมอลที่สวยดีครับ ตัววานิลาผมได้บอกแล้วว่าวานิลาเนี่ยเป็นตัวโน้ตที่ดึงดูดเพศตรงข้ามเหมือนกัน แต่ไอตัวนี้เนี่ยดันมีวานิลาแบบยกมาทั้งต้นวานิลายกมาทั้งฝักวานิลาเลยครับเป็นฝักวานิลาก็มีครับเป็นดอกวานิลาก็มี มีเป็นตัวเม็ดตรงเมล็ดของวานิลานะครับมันมีความเป็นวานิลาที่เยอะมากๆมันยังมีความเป็น ใส่ความเป็นกำยานเข้ามาครับใส่ความเป็นเบอร์กามอตเข้ามาแต่จริงๆกลิ่นอะไรก็แล้วแต่ แม้ว่าจะมีเบอร์กามอตแม้ว่าจะมีตัวดอกจัสมินดอกไม้อะไรก็แล้วแต่ตัวที่มันเด่นที่สุดอ่ะมันคือการตะโกนดังๆของตัววานิลาครับ มันเหมือนวานิลาที่มันมีเหล้าผสมอ่ะมันเหมือนวานิลาที่คุณเป็นวัยรุ่นสักหน่อยแล้วคุณรู้สึกว่าคุณใช้น้ำหอมที่ราคายังไม่แพงมากแล้วคุณใส่ตัวนี้มันทำให้คุณดูแบบอบอุ่นขึ้นมามันทำให้คุณดูแบบมีความเป็นวัยรุ่นที่ขรึมๆนะครับผมรู้สึกว่าตัวนี้มันไม่ได้ดูเป็นผู้ใหญ่มากมันมีความที่แบบ คนเพิ่งทำงานจับต้องได้รู้สึกว่าตัวขนาด100มิลลิลิตรน่าจะไม่เกินสัก 2,000 นะคิดว่านะครับ แล้วก็ การส่งของเขาดีด้วยนี่ผมขอชื่นชมนะการส่งของเขาการจัดเตรียมของแม้ว่าผมจะสั่งของไป2ออเดอร์แต่ขอให้รวมกล่องกันส่งเขาก็ยังส่งดีครับเพราะฉะนั้นก็มีเรื่องให้ผมชมได้หลายเรื่องแล้วก็การติดทนนานและการกระจายนี่ของเขาค่อนข้างที่จะดี ไปในทางแบบถ้าเปรียบเทียบกับแบรนด์ไทยนี่คือดีอยู่แล้วครับถ้าเปรียบเทียบในเคาน์เตอร์แบรนด์ ผมรู้สึกว่า ไปแตะเคาน์เตอร์แบรนด์พวกนั้นได้การซึมนะครับการซึมอาจจะซึมช้าหน่อยปกติเวลาเราฉีดตามจุดชีพจรเนี่ย มันจะรอระเหยจากแบบความร้อนจากร่างกายแต่ว่าตอนนี้มันยังมันๆอยู่เลยมันยังมีความแบบที่มีน้ำมันที่ค่อนข้างเยอะนี่คือข้อสังเกตของ Lab Parfumo นะครับแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เป็นตัวที่ผมแนะนำให้ทุกท่านลองไปซื้อมาให้ทุกคนลองไปซื้อมาเพื่อที่จะ ใส่ในวันที่ต้องการที่จะใส่ไปผับใส่ไปเดทกับสาวๆนะครับ นี่คือทั้ง5ตัวที่ผมอยากจะแนะนำให้ทุกท่านนะครับตามงานวิจัยแล้วมันมีตัวพวกนี้แหละตัวโน้ตพวกนี้แหละที่ดึงดูดให้สาวๆเข้ามาชอบได้ไม่ยากนะครับถ้าทุกท่านชอบคลิปประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้กับช่องเราด้วยนะครับถ้าทุกท่านชอบคอนเทนต์ประมาณนี้ฝากคอมเมนต์หน่อยครับฝากคอมเมนต์หน่อยว่าจะให้พวกเราทำคอนเทนต์แนวไหนนะครับแล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ